พรรคเพื่อเธอแลนด์สไลด์พลังประชารักอย่างถล่มทลาย สีสันการเมืองในโรงเรียนกับการเลือกตั้งประธานนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคาร ผลการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์พรรคเพื่อเธอชนะพรรคพลังประชารัก โดยนโยบายโดนใจ ถึงแม้พี่จะอยู่กับน้องแค่1 ปี แต่พี่จะทำให้ดีกว่า 8 ปีที่ผ่านมา โดยคะแนนอย่างเป็นทางการชนะแบบท่วมท้น 209 คะแนน ทิ้งห่างพรรคพลังประชารักได้เพียง 35 คะแนน กับสโลแกนจะสุขสมด้วยความรัก ถ้าเลือกพรรคพลังประชารัก จะเพียบพร้อมด้วยความสามัคคี ส่วนพรรคที่ได้รับเลือกอันดับสองคือพรรคก้าวไวกับสโลแกนรักชาติให้ยืนตรง อยากให้โรงเรียนมั่นคงโปรดเลือกพรรคก้าวไวได้คะแนน 38 คะแนน ส่วนพรรคภูมิใจเธอรั้วท้ายกับสโลแกนกาแฟต้องเบอร์ดี้ แต่อยากได้พรรคการเมืองดีๆต้องเบอร์ 4 พรรคภูมิใจเธอกับคะแนน 8 คะแนน โดยไม่ประสงค์ลงคะแนน 6 คะแนน บัตรเสีย 8 ใบ ทั้งนี้บรรยากาศในวันลงคะแนนเลือกตั้งเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนานต่างส่งเสียงเชียร์พรรคในดวงใจของตนเอง โดยหัวหน้าพรรคเพื่อเธอผู้ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนได้กล่าวว่า ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกพรรคเพื่อเธอ ถึงพี่จะอยู่กับน้องได้แค่1 ปี แต่พี่จะทำให้ดีกว่า 8 ปีที่ผ่านมา โดยจะได้สานต่อนโยบาย 2 นโยบายที่ให้ไว้นั้นก็คือ โครงการ 1 ห้องเรียน 1 ชุมชน 1 คน 1 ผลิตภัณฑ์ และโครงการทรงผมวัยใสเลือกได้ตามแบบ News24 ประสุทธิ์สองมนแก่นภาพข่าวเนราทิพย์ศรีรายงาน